กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้านายสมภพรัตนวงศวัสดิ์ขอสรุปธรรมในหัวข้อ ชำระล้างกรรม ให้ประเทศได้จริงหรือ และขอ เรียนเชิญญาติบุญญาติธรรม มาพิจารณาร่วมกันนะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้หลักธรรมไว้ดังนี้ เมื่อความคิดของเรา คิดดี ปฏิบัติตามความดีที่เราคิด อย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ก็เปรียบเสมือนว่า เราปลูกพืชที่ดีไปแล้วหนึ่งต้น เมื่อเราปลูกพืชไปแล้วคือสิ่งที่ดีนั้น ก็จะก่อเกิดความเจริญงอกงาม ออกดอกออกผลตามธรรมชาติ แต่หากเรา ได้ชักชวนผู้อื่นให้คิดดีทำดีตาม บุคคลอื่นก็คิดดีทำดีตาม เมื่อปลูกพืชที่ดีตาม ก็เท่ากับว่า พืชที่ดีนั้นเกิดขึ้นแล้วสองต้น ดอก และผลของมัน ก็ย่อมส่งผลอย่างแน่นอน ส่วนการคิดชั่วทำชั่ว ก็จะส่งผลให้แก่บุคคลที่ทำ ตามเจตนาที่ทำนั้น การคิดดี ทำดีก็เหมือนกัน หากว่าเรานี้คิดดีทำดีแล้ว ผลของการทำดี ก็จะบังเกิดขึ้นตามเจตนาดีที่เราได้ตั้งใจทำ การทำความดีจึงเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคิด ที่จะทำความดีเพื่อส่วนรวมแล้ว ก็ยิ่ง ควรที่จะทำ ไม่มีผล การกระทำใดที่กระทำไปแล้ว แต่กลับไม่เห็นผลอะไรเลย เมื่อเราคิดดีทำดี ความดีก็ย่อมบังเกิด เมื่อความดีบังเกิด มากๆ โลกและสังคม ก็ย่อมเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดี จงประพฤติ ด้วยความตั้งใจ จงปฏิบัติด้วยความตั้งมั่น คิดดีทำดี กุศล ผลความดีนั้นย่อมส่งผลตามที่ปรารถนาเอาไว้ ดังนั้น เมื่อเราคิดดีทำดีหนึ่งคน ความดีก็ก่อเกิดหนึ่งต้น เมื่อทำความดีสองคน ความดีก็จะเกิดสองต้น ฉะนั้น ถ้าให้ส่งผลรวดเร็วและส่งผลมาก จึงควรที่จะขยายความคิดที่ดี การกระทำที่ดี ผลที่ดีนี้ไปให้บุคคลอื่น ให้รู้มากๆ ช่วยกันคิด ช่วยกันทำดี เพื่อปลูกผลที่ดี เช่น หากเราต้องการจะสวดมนต์ นั่งภาวนาเพื่อส่งผล บุญ ล้างกรรมให้กับประเทศที่ตนอยู่ เราก็ควรจะเชิญเพื่อน พี่น้อง ชวนคนที่ตนรู้จักที่พอจะชวนได้ ให้หลายๆคน ทุกอย่างก็จะสำเร็จ ตามความประสงค์อย่างแน่นอน สวัสดีครับ สาธุครับ